ดาว
Speed
กล้อง
Speed
ตีหนึ่งกันหนึ่งตีหนึ่ง and action
เฮ้ยชาชาฮะฮะฮัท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 
สวัสดีทุกคนครับ
ฮัท
สวัสดีคร
สวัสดีครับผัม
บ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Kacha Brothers หลายๆ
บาท
ตุ้ม
คนอาจจะงงว่าวันนี้ Kacha Brothers มึงเอาอะไรมาเล่นกันเนี่ย จะบอกว่าไอ้สิ่งที่เราเตรียมมาหรือสิ่งที่เราเล่นกันเนี่ย มันคือคอนเทนต์ของเราในวันนี้
ในวันนี้
ครับทุกคนชอบดูภาพยนตร์กันไหมถามก่อนชอบดูกันไหมครับผมเชื่อว่าหลาย
ถูกต้อง ชอบดูญี่ปุ่นหนังค่ายญี่ปุ่น
เป็นยังไง
เดนโนตไง
หนังประเภทไหน
หนังแนวไหน
โอเครหัสมันเป็นยังไง
เดนโนต ลาด
ไอ้ชื่อพูดผิดชื่อ
เพราะว่าอย่างที่บอกครับคอนเทนต์ของเราในวันนี้จะเกี่ยวกับหนัง
ครับ
นะฮะเชื่อว่าแฟนๆของ Kacha Brothers หลายๆคนเนี่ยชอบดูหนังกันอยู่แล้ว
ถูกต้อง
วันนี้เราเลยจะมาเล่นเกมทายชื่อหนังจากข้อมูลที่เรามีให้กัน จากประสบการณ์ของ Kacha Brothers แต่ละคนเนี่ยชอบดูหนังกันอยู่ประมาณนึงเนาะอย่าง Kiw เนี่ย
ครับ
ครับ
ทำงานโดยตรงเกี่ยวกับ
<laughs> ไอ้เครดิตมาก่อนอีกแล้วเดี๋ยวตอบไม่ถูกขึ้นมานี่ชิบหายกันหมด
ไม่เพราะอย่าง Kiw ไงก็ทำงานอยู่ในสายนี้
วงการนะอยู่ในวงการ
แปลว่าต้องดู
กับ
อยู่แล้ว
หนังเยอะแน่นอน
ภาพยนตร์ก็มี
ครับ
เสพหนังเสพอะไรมาเรียน MPV มานี่
นี่นอกจากเสพหนังนี่เสพอย่างอื่นด้วยนะ
ผม
ไม่ใช่
เรียน MP มาผมก็เรียน
ครับ
MP มานะครับผม
นี่รุ่นพี่สวัสดีครับ
ที่ไม่มีใครจำได้อะปีนี้ แล้วอย่าง Kent นี่ก็
เคนชอบดูหนัง
ชอบดูหนังอยู่แล้ว
เคนดูพูดเลยว่า Netflix อ่ะผมมาดูบ่อยมากหรืออะไรหนังนะผมถ้าสมมติมีโอกาสไปดูนะก็จะหาไปดูกับหนังใหม่ๆเข้า
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเกมที่เราเล่นกันวันนี้ก็คืออย่างที่เราบอกไปนั่นแหละแต่มันมีบทลงโทษด้วยเพราะว่า Kacha Brothers เล่นเกมกันมัน
ทุกครั้ง
ไม่มีบทลงโทษเดี๋ยวให้ทางโปรดิวเซอร์เป็นคนบอกแล้วกันเป็นไง
ไม่มีไม่ได้
เกมของเรานะคะ เราจะให้ทายชื่อหนังจากคุณสมบัติของหนังทั้งหมด
ครับ
5 ข้อ
5 ข้อ
การเก็บคะแนนของเรานั้นก็คือเราจะเก็บคะแนนจากสมมติว่าเคน
ครับ
เปิดเลือกแผ่นป้ายเบอร์ที่ 3 เคนก็จะมี 5 คะแนนรออยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเคนตอบคำนั้นถูกเลย เคน
ก็ได้5
ก็ได้ 5
ก็จะมี 5
คะแนน
เต็ม
คะแนนเต็ม
แต่ถ้าเปิดเยอะเรื่อยๆได้คะแนนน้อย
แต่ถ้าเปิดเยอะก็คะแนนก็ลด
ใช่
โอเค
ถูกต้องค่ะ แล้วผู้แพ้ของเราก็คือ คืนนี้เราจะมี Movie Night กันค่ะ
ว้าว
อ้าว
เราก็จะดู Movie Night กันนะคะ แต่จะเป็นหนังผีค่ะ
เฮ้ยโอ้โหมึง action เหมือนกันนะ
มึงใหญ่กว่ากู
เป็นหนัง
โอ้
เยอะเลยอะ
ผีนะคะ แล้วก็ดูคนเดียว ยามค่ำคืนนี้
ปกติเป็นคนชอบดูหนังผีกันไหม
ผมดูนะ
เคนชอบดูแล้วก็กลัวด้วยเวลาดูเคนดูอย่างงี้
ดูบ้างครับ <laughs> ไม่ต้องดูก็ได้เหี้ย
ไม่ปิดอุดหูยิงเพราะกลัว
แต่ผมเป็นถ้าอุดหูผมเป็นเหมือนกันเราเหมือนแบบว่าพอเราดู
ตกใจตกใจ
เจ้า
หนังผีมาเยอะใช่ไหมมันจะรู้จังหวะที่แบบผีมันจะออกเราก็จะอยู่ไง
รู้แล้วแบบ
ตัวค่อยๆกด
ตัวค่อยๆกดแล้วก็ค่อยๆอุดหู
แล้วแบบ หลังๆเหมือนแบบรู้มากจังหวะหนึ่งไม่ออกชอบออกจังหวะสอง
มาเข้าเกม
มาโอ้น้อยออก
เอาไหนออกเอาไหนออก
โอ้เนาะ
โอ้น้อยออก
แม่งเป็นอย่างนี้ทุก
เอากูแพ้เลยได้ไหม
EP เอาลองดูจบ
ป่าวิ่งครับ คนที่สาม
คนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม
เป็นคนที่สามครับผม
เบอร์1 ถึง 11ค่ะเฮียเลือกเบอร์ไหนจ๊ะ
กัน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 
เลือกเบอร์8ครับผมเพราะว่าเป็นเลขวันเกิด
คุณสมบัติ 5 ข้อเลือกเบอร์อะไรคะ
เลือกเบอร์3ครับ
แผ่นป้ายนี้บอกว่านางเอกหลายใจค่ะ
โอ้โห
นางเอกเป็นคนหลายใจเปิดต่อเลยครับผมนี่จะไม่วิเคราะห์ด้วยเพราะวิเคราะห์ยังวิเคราะห์อะไรไม่ได้เลยเพราะว่านี่ยังนึกหนังไม่ออกเลยว่าเรื่องไหนนางเอกเป็นคนหลายใจบ้างเปิดเพิ่มเปิดเบอร์หนึ่งครับผม
หนึ่ง เบอร์หนึ่งนะคะแผ่นป้ายบอกว่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องราวเหนือธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติ
แต่มันกว้างมากเลยนะ
มันกว้างกว้างจัดเลยเปิดเพิ่มครับไม่เป็นไร
เบอร์อะไรคะ
เบอร์ห้าครับ
เบอร์ห้านะคะหนังเรื่องนี้ตัวพระเอกค่ะได้ทุกคนบอกว่าเป็นสามีแห่งชาติคือทุกคน
<laughs>
crazy กับบทของเขามากๆถูกไหมว่าเป็นหนัง
ขอลองได้ไหมขอลองขอลอง
อ่ะ
ขอตอบไปไม่มีให้ลองหรอก
ขอลอง
กูไม่ให้ขอลองหรอก มึงไม่ตอบ
อ่ะ
ขอลองตอบ
อ่ะคิวตอบ
ทไวไลท์
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
ไอ้
คิวได้3 คะแนนขโมยของเฮียไปนะคะ
เฮีย steal คะแนนเฉย ข้อแรกผ่านไปผมโดนขโมยคะแนน
นำไปแล้ว สามแต้มมาคิว
คิวมี 3คะแนนครับ
สเตลสเตล
1 ถึง 11ค่ะ
ตอนนี้8 ไปแล้ว
8ไม่มีแล้วนะจ๊ะ
เลขสามครับ
คุณสมบัติ 5 ข้อค่ะ
นำโชคร้ายมาตลอด ก็เลขสามอีกครับ
หนังเรื่องนี้เป็นสไตล์หนัง Survival Sci-Fi ค่ะ
เป็นล้าน
เฮ้ยจริงๆไม่เยอะถ้ามันดังอะนะโอเคต่อป้ายที่ห้า
หนังเรื่องนี้สร้างมาจากนวนิยายค่ะ
เชี่ย
เฮียค่ะ
Maze Runner
ผิดค่ะ
ว้ายไปแล้วหนึ่ง
งั้นกูขอไปเลยจะได้ไม่เสียแต้มไปเยอะกว่านี้ Hunger Game ครับ
ผิดค่ะ
เฮ้ย
เข็มเปิดไหมเข็มเปิดได้ด้วยใช่ไหม
เปิดได้ค่ะ
เอาข้อที่หนึ่งละกัน
เป็นนักแสดงชายเพียงหนึ่งคนเดียวทั้งเรื่อง
เอาชัวร์ๆดีกว่าวะเอาชัวร์ๆขอข้อที่สองอีก
มัน
เป็นหนังที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีรวมด้วยการเกษตรนิดๆหน่อยๆ
กูยังไม่ได้
เฮ้ยกูว่ากูได้แต่ไม่ได้แล้วกูหมดสิทธิ์ไปแล้ว
ชอบอยู่ไม่เจอ
เขียนตอบค่ะ
ขอตอบมาเชียนครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โว้ยเอ้ย
อ๋อกูไม่รู้อ่ะ
เขาเรียกว่า
กู
อ๋อมาเชียน
แม่งกำลังจะตอบแล้ว
<laughs> ชื่อไทยคือกู้ตาย140ล้านไมล์ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ถ้าโดนข้อนี้
ถ้าโดนข้อนี้ก็จบเลยนะ
ตะกี้ได้2คะแนนเนาะตะกี้
ได้ 2คะแนนค่ะ
มาตะกี้มีเลข8ไปแล้วเลข3
ได้เลือกหนังนะคะ
3 ไปแล้ว
ไปแล้วเอาเลข 1ครับผมเอาเลข 1ข้อที่1
โอ้ หนังเรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงค่ะ
โอ้เย็ด
โอ้โห เป็นล้านอันเนี้ยของจริงโอ้
เอาข้อที่5ครับผม
หนังเรื่องนี้เข้าชิงออสการ์ร่วม14สาขาเป็นหนังที่เข้าชิงมากที่สุดในประวัติการค่ะ
ข้อที่3
เปิดแผ่นป้ายข้อที่3ก่อนเลยนะคะ
ครับ 135ไปแล้ว
หนังเรื่องนี้มีท่าทางหรือสัญลักษณ์อะไรก็ตามแต่ที่ทำให้คนเห็นและรู้เลยว่าหนังเรื่องนี้คือเรื่องอะไร
เชี่ย based on
สิ่งที่นักแสดง
ชื่อแต่
true
ทำ
based on true อ่ะ
เคนก็ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะขอข้อที่2แล้วกันครับ
ข้อที่2นะคะแผ่นป้ายบอกว่าผู้กำกับคือเจมส์คาเมรอนค่ะ
โห
โอ้ยยากอ่ะ
นึกออกแต่หนังที่เป็นแฟนตาซีอ่ะ
เป็นไงสร้างจากเรื่องจริงอ่ะข้อสุดท้ายเลยเพราะเคนก็ไม่ได้เหมือนกัน
เปิดเลยเหรอข้อสุดท้ายคือ 02:20 ค่ะ
เอ้ยเวลาที่เกิดสถานการณ์
02:20 ค่ะ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น 02:20 ค่ะใช่เป็นเรื่องจริงถ้าข้อนี้ไม่มีใครตอบได้จะพาสแล้วก็
ตอน 2:20
โมคะ
เฉลยแล้วนะคะ
ขอตอบไปก่อนแล้วกัน
ตอบมาเรื่อยๆค่ะ
คิงคองแล้วกัน
คิงคอง based on true ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ผิดค่ะ
ไม่รู้อ่ะมึงให้กูตอบอะไรอ่ะ
มึงเห็นมาโหนตึกมึงดู
ผิดค่ะ คิวลองคิวลองข้อนี้ไม่มีใครตอบได้แหละคิวลอง
ผมว่าไททานิก
ถูกต้องค่ะ
อันนี้คือลองมึงจะเอาถูกไหม
ยากอะ ไม่เอาก็ลองไง
โอ้ลืมไปว่าไททานิกเป็นเรื่องจริง
เรายอมหมดแล้วใช่
เย้
รู้ว่าไททานิกมันเรื่องจริงแต่แบบ
เฮียไม่รู้
สิ่งที่ไม่แน่ใจหนึ่งเดียวเลยคือเราจำไม่ได้ว่าเจมส์คาเมรอน
เจมส์คาเมรอน
เฮ้ยนี่โอ้โห
ก็คือท่านี้ไง
ใช่
เชีย
แล้ว
ทำไมเฮียจำท่าอื่นซีนอื่นวะ
เรือชนตอนตี 2:20
ไม่ยากแต่เราไม่รู้
ไม่ยากแต่นึกไม่ถึง
คนอื่นคงตอบได้แล้วโอเคข้อนี้สรุปคือไม่มีใครได้คะแนนไป
นึกไม่ถึง ไม่มีใครได้คะแนนนะคร
โอเคครับ
คะแนนยังัเท่าเดิมครับคือ
บ
Kiw 3คะแนน Kent 2คะแนนและ Kacha 0คะแนน
มาต่อไปเป็นเฮียมา
โอเคครับ
ถ้าสมมติว่าคน
ถ้า
เล่นกัน
ดูรู้ก็แล้วก็เล่นไปพร้อมกัน
คอมเมน
ลองเล่น
ก็ได้ครับผม
ต์มาคอมเมนต์มา
แล้วเล่นไปพร้อมๆพวก
ว่าสนุก
พร้อมกัน
เราได้
ครับไปเล่นพร้อมกัน
ต่อไปตาผมเลือกเนาะ
โอเค
ใช่
ผมขอเลือกป้ายเบอร์11ครับผม
เบอร์11ครับ
สุดท้ายเลย
คุณสมบัติ5ข้อค่ะ
เบอร์1ครับ
เบอร์1นะคะหนังเรื่องนี้มีการนำไปทำซีรีส์ค่ะ
อย่าคนลุก
เฮีย
ไปต่อดีกว่า
เบอร์5
นักแสดงนำฝ่ายหญิงได้เข้าชิงรางวัลค่ะ
โอ้ยทำไมนึกอะไรไม่ออกเลยอะเปิดเพิ่มครับป้ายเบอร์2ครับ
หนังเรื่องนี้สถานที่ถ่ายทำไปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยค่ะ
โอ้ยากอีก
แหยมพ่อ แหยมจ่ายที่ยโสอย่างเดียวชื่อก็บอกแหยมยโสธร
อ้ายตอบไม่ได้เปิด
นักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
3ครับ
เป็นหนังที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเพื่อนค่ะเฮียค่ะ
Bad Genius เหรอ
ผิดค่ะ
Fuck damn หมดละ
แบงค์เหมือนกันวะ
เหลือ Kiw กับเคนนะคะข้อนี้เฮียไม่สามารถเปิดได้แล้ว
ไทยบ้านซีรีส์ไทยบ้าน
งั้นข้อนี้จะเหลือแค่1คะแนนนะคะขอเปิดอีกรอบนึงเลยก็คือเรื่องนี้เป็นหนังที่อยู่ในเป็นหนังดังของค่ายใหม่ค่ะ
ไม่รู้ไม่มีในหัวเลยอะ
ไม่มีเคน
ไอ้คนหล่อลวง
โอ้โหมึงอันนั้นหนังใหม่ไม่ใช่ค่ายใหม่
ผิดค่ะหนังเรื่องนี้ทุกคนต้องรู้จักกันดีนะคะชื่อหนังว่า Friend Zone ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ คือเราไม่รู้ว่า
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะได้รับ
อ๋อแล้วมันออกมาทำเป็นซีรีส์ด้วยเหรอ
ใช่
เออเราไม่รู้ว่ามันมีซีรีส์
โอ้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้เลย
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
ตาย11ฆ่ากูแล้ว
โอ้ ย
ต่อไป Kiw ครับมา
Kiw ครับ
Kiw ได้เลือกแผ่นป้ายจ้าเลือกเบอร์10นะครับคุณสมบัติ5ข้อค่ะ
เบอร์10ครับ 3ครับ
ข้อที่3นะคะเป็นหนังที่เกี่ยวกับการใช้ดนตรีเอาชนะใจคนค่ะ
ว้าว โอ้ยไม่อยากตอบแต่เอ้ยเอาดิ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 
Season Change
แน่ใจ
น่าใจ
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
โอ้
โอ้ย
ได้ไปเลยนะคะ5คะแนนเต็ม
กูมั่นใจอะแต่กู
5คะแนนเต็ม
เออมันค่า
แสดงว่าของกูเนี่ยพอมาทรงเนี่ยเริ่มไม่ได้แล้วเพราะแต่แกในหัวกูอะวิปแลช
เออตอนแรกกูพี่แฟงแต่ชนะใจกู
ไม่มันไม่ได้ชนะใจนี่
จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่เคนชนะ
ข้อที่ไปแล้วเอา9ครับ
11 ไปแล้ว 10 10 11ไปแล้ว
9นะคะคุณสมบัติ5ข้อของข้อที่9ค่ะ
เอาข้อที่5ครับ
wording ของหนังคือคุณไม่มีกล้องในหัวผมหรอก
คุณไม่มีกล้องในหัวผมหรอกมีใครได้ไหมครับ
มึงไม่ต้องร้อนตัวกูต้องร้อนตัว
งั้นเอาข้อที่1ละกัน
หนังเรื่องนี้มีการ tie-in ตลอดทั้งเรื่องค่ะ
ตอบ
โอ้
Truman Show
เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เหี้ย
ไอ้กูว่าคุณไม่มีกล้องหนึ่งของกูว่าเฮีย Truman Show วะแต่ขออีกข้อหนึ่ง
จำไม่ได้ผม
โอ้ยเคนสุดยอดเลยนะคะ
Truman Show ครับ Truman Show มัน tie-in ทั้งเรื่องเอาอันนี้พวกน้องเพิ่งไปดูมาไอ้พวก spoil ครับ spoil เลยฮะแล้วเขาพูดเรื่องนี้แล้วแบบมันเป็นผมมาเพิ่งดูเมื่อไม่นานเองไอ้เรื่องเนี้ยแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าคือเคนไม่เคยดู Truman Show จริงๆนะ
จะชนะแล้วรู้สึกตื่นเต้น
ไม่เคยดู Truman Show จริงๆนะเยี่ยมมาก
ต่อไป
เบอร์สี่เบอร์สี่ป้ายสี่ครับ
หนังเรื่องนี้
จะมีสัญลักษณ์หนึ่งที่แปลว่า
ซึ่ง มันแปลออกมาได้ว่า live long and prosper ค่ะแปลเป็นไทยคืออายุยืนและเจริญรุ่งเรืองค่ะหนังเรื่องนี้มีการแสดงออกและการแสดงออกของเขาแปลได้ตรงตามนี้ค่ะไปต่อไหมครับ
เปิดเพิ่มครับเปิดเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งนะคะเป็นหนังที่มีหลายชนเผ่าค่ะ เนี่ยค่ะ
เชี่ยเอ้ยกูไม่น่ารีบยกเลย ยกไปแล้วอะ Black Panther อะ
ผิด
อ่ะ
คิดว่าแอบยิ้ม เฮียเปิดต่อได้แต่เฮียตอบไม่ได้ไม่ได้คะแนนแหละ
เบอร์สอง
เบอร์สองนะคะหนังเกี่ยวกับสงครามจักรวาล
โอ้ยเฮียยกไม่ทันเลย
เคนค่ะ
เนี่ย
โอ๊ย
ชื่อหนังว่า
ทำไมกู ทำไม
เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งให้เงียบๆให้มันแบบมันคิดหนังไม่ออกตอนเนี้ย
ต้องบอกชื่อหนังนะคะ
Star Trek
เราตาเต็มไปเลย
โอ๊ย วันของวันจริงๆวันนี้เคนเหมือนอะไรรู้ป่ะเหมือนลิเวอร์พูล
แม่งยกไม่ทันน่ะ
ได้อีก3คะแนนนะคะ
คิวครับต่อไปฮะเจ้า
ห้าครับ
คุณสมบัติ5ข้อค่ะ
หมายเลขห้า
ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นสไตล์แอคชั่นแฟนตาซีค่ะ
เป็นล้านอีกเปิดต่อมึงเปิดต่อเดงเปิดต่อเด
โอ้ ย เอาดิเอาดิเอาดิ
ตอบเลยไหมฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้นี่แม่งรอเก็บหลายรอบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ตอบก็ได้
เฮ้ยมันตอบป่ะมันตอบป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แอคชั่นแฟนตาซีเหรอ
แอคชั่นแฟนตาซี
ไม่เอาไม่ใช่ละ พี่อยากชัวร์ๆเดี๋ยวพี่ซวย
เบอร์สี่ครับ
เบอร์สี่นะคะกำกับโดยสตีเวนสปิลเบิร์กค่ะ อุ้ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ย
สตีเวนสปิลเบิร์ก อวตาร
เขาได้ผิด
อวตารมันคาเมลอน
เอออวตารไม่ใช่
เอาละ
เอาเปิดต่อไหมครับ
สามก็ได้ครับ
หนังเรื่องนี้มีเรื่องค่ะ
มี Easter egg ตลอดทั้งเรื่อง
อ๋อเกี่ยวกับทั้งเรื่อง
ตลอดทั้งเรื่องเลยเหรอ
ติ๋มเปิดเพิ่มไหม
หมายเลขสองครับ
หมายเลขสองนะคะมีกุญแจเป็นตัวสำคัญของเรื่องค่ะ
กูแบงค์มากเลย
อันยังเหลือคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งนะคะ เปิดเลยนะ
ครับ
เป็นหนัง
เกี่ยวกับ
คนติดเกมค่ะ
Ready Player One
ถูกต้องค่ะ
โอ้ยเอ้ย
กูดูหนังเลยได้ไหม
อ๋อเออ Easter egg เจ14แล้วเหรอ
ก็กู steal ไง
ต่อไปเป็นใครคะ
เอาเลข2ครับ
คุณสมบัติ 1-5 ค่ะ
ข้อ1ครับ
พระเอกเป็นเศรษฐีค่ะ
เศรษฐีไม่กะ
ชนะสี่ชนะสี่
ไม่ใช่
ใครอยากเป็นเอ้ย
เปิดต่อเลย
เปิดต่อครับผมยังไม่ชัดพอเอาข้อ5แล้วกัน
นักแสดงมีอายุเยอะเยอะที่สุดในบรรดานักแสดงคนอื่นๆค่ะในบรรดาพระเอกวงเล็บพระเอกคนอื่นๆเฮียค่ะ
Iron Man
ถูกต้องค่ะ
กูไม่ใช่มึงกูต้องช็อก
อ๋อ
ถูกฟังตอนนี้เฮียก็ได้ตีเสมอน้องคิวแล้วนะคะ4 คะแนน
สุดเฮียเฮีย
เฮียได้เลือกเอาคิว
7ครับ
สองข้อสุดท้าย
นะคะ
รู้สึกรู้ยังว่าความรู้สึกการพ่ายแพ้อย่างเงี้ยแม่งแบบแพ้แน่ๆ
ไม่มึงพูดอย่างนี้ไม่ได้มึงต้องย้อนกลับไปดูคือคนที่อยู่เคียงข้างมึงก่อนที่มึงจะไปแพ้ก็กูตลอดเลย <laughs> ไอ้กูอยู่จุดตรงกลางตรงนี้ตลอดเลยไม่เคยขึ้นไปชนะหรือแพ้ไม่เคยกูจะอยู่ตรงนี้ตลอดเลย
คือรักษามาตรฐานตลอด
เออ
คุณสมบัติ5 ข้อค่ะ
เบอร์4
หนังเรื่องนี้ความมหัศจรรย์ของขนมหวานค่ะ
โอ้ยเขียนก่อน
Charlie and โรงงานช็อกโกแลต Charlie and Factory Chocolate Factory
เฮียเปิดถูกสัตว์เบอร์6นะครับน้องคิวค่ะ1 ถึง 5หนังเรื่องนี้ข้อคิดคือทำทุกวันให้เหมือนเป็นวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ
สามครับ
ไม่แค่อีกแล้ววะ
อย่านะ
ใช่เปล่าวะไม่แบบไม่ชัวร์ตอบไม่ได้ด้วย
จะเปิดต่อหรือพอแค่นี้ครับ
เปิดต่อครับเปิดต่อเบอร์สองครับ
หนังเรื่องนี้เป็น Time Traveler ค่ะ
About Time
เชี่ย
About Time
ตั้งแต่ต้นคลิปนะมึงกับกูเนี่ยขิงกันเต็มที่เลย เรียนนู่นนี่นั่นมา
About Time About Time เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
จำเหี้ยไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงไปดูกันทั้งคู่เลย
ตอนนี้เสมอกันอยู่2 คนนะคะก็คือ
พี่เขียนลอยตัวแล้วนะคะ
คิวกับชาเคนไม่ต้องตอบแล้วนะคะข้อนี้ death match ข้อสุดท้ายค่ะใครตอบถูกก่อนก็คือชนะ
โอเคครับ
เนี่ยกูจะบ้า
เลยนะคะไม่ต้ องมียกแยกอะไรแล้วนะข้อ death match นะคะคุณสมบัติ5 ข้อค่ะ
ให้เขียน
ไป
เปิดให้เขียน
เอาเคนเปิดก็ได้
ให้เคนเปิดแล้วกัน
เปิดให้
แค่เราข้อที่3ครับ
ข้อที่3นะคะเป็นหนังเกี่ยวกับตำนานลี้ลับความเชื่อเป็นผีๆด้วย
อีสา
เปิดต่อเปิดต่อ
ต่อ
ข้อที่1ครับ
ข้อที่1นะคะเป็นหนังรีเมคค่ะ เคน
รีเมคเหรอ
หนังรีเมค
ไปต่อไปต่อ
เคนเปิดต่อค่ะ
อันที่5ครับ
เต๋อฉันทวิชช์ร่วมเขียนบทภาพยนตร์ด้วยค่ะ
อ๋อพี่มากพระโขนง
พี่มากเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
พี่มากรีเมคเหรอ
พี่มากรีเมค
ก็ รีเมคมันเป็นพี่มากพระโขนงเวอร์ชันตลกไงคะ
พี่นาคพี่มากอะไรอย่างเงี้ย
เพราะถ้าบอกรีเมคอะเราไม่กล้าตอบเพราะเราคิดว่ารีเมคมันก็คือแบบ
ทำไม เดี๋ยวต้องหาก่อนถ้ามันไม่ได้เรียกว่ารีเมคเราจะมีคำถามให้
ใช่ก็จะเดี๋ยวหา
ชัวร์
หายแล้ว
เราจะทำให้ยุติธรรมที่สุดค่ะขอตัดฉาก
VAR คอร์ส
เพราะว่าถ้าอย่างถ้า
ขอตัดฉากออกไปก่อน
โอเคนะครับหลังจากเมื่อกี้นะฮะเราให้กรรมการเช็ค
VAR
VAR ก็คือข้อสุดท้ายที่เป็น sudden death ตะกี้นะครับหนังที่เป็นคำตอบของเราก็คือพี่มาก
อ่า
พระโขนงครับซึ่งมันจะมี
ครับ
choice ในข้อหนึ่งถามว่าหนังที่บอกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังรีเมคเป็นการเกิดข้อผิดพลาดเราต้องขออภัยนะครับผมและเราจะมาอธิบายให้ฟังด้วยว่าเฮ้ยถ้ามันไม่ใช่หนังรีเมคแล้วมันคือหนังอะไรอ่ะ
ครับผม
ซึ่งมันคือหนังพี่มากพระโขนงเขาเรียกกันว่าเป็นหนังรีเมคแต่ว่าเป็นรีเมคตำนาน
ครับ
รีเมคตำนานของนางนาคซึ่งการรีเมคถ้ารีเมคหนังจริงๆนะครับตามที่อ่านมาคือการที่คงเนื้อเรื่องเดิม
นางนาค
ครับ
คงบทแบบเดิมการดำเนินเรื่องแบบเดิมอะไรเงี้ยครับแต่แบบ
แค่เปลี่ยนชุดนักแสดงใหม่เทคนิคใหม่อะไรอย่างนี้
อาจจะ อาจจะ อาจจะเปลี่ยนเทคนิคใหม่เปลี่ยนกล้องเปลี่ยนนักแสดงใหม่อะไรอย่างนี้
ใช่ครับผม
ครับผมฉะนั้นผมขอริบคะแนนคืนนะครับ
ครับ
ครับ โอเคครับแล้วเราจะมาสู่ข้อสุดท้ายจริงๆฮะ Sudden Death ครับผมไป
ตั้งแต่มึงชนะมึงพูดเก่งเก่ง
คุณสมบัติ5ข้อค่ะ
ข้อที่3ครับ
หนังเรื่องนี้ได้รับรางวัลค่ะ
โอ้
ตอบเลย
ต่อเลยต่อเลยตอบเลย
คุณพระคุณเจ้าช่วย
อันที่5ครับผม
หนังเรื่องนี้เป็นหนังเอเชียค่ะ
อึดอัดเหลือเกินมึงจะตอบไหม
กูก็ลุ้นเนี่ยกูก็ลุ้นกูก็อยากรอป้ายต่อไปเหมือนกัน
ไปต่อไปครับผมข้อที่1ครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับหนังสังคมและชนชั้นค่ะ
Parasite
คาชาถูกต้องค่ะ
จบเลย
ข้อนี้อยู่
จบเลยกูยกไม่ทัน
เพราะว่า พอบอกเป็นหนังเอเชียได้รางวัลเนี่ยเริ่มมา 80% แล้วแต่ไม่กล้าตอบ ยินดีด้วยหมอยินดีด้วย
แม่งเหมือนแบบว่ากูเข้าใจเลยเวลาทีมแม่งโดนลิฟต์ VR แม่งเป็นยังไงเวลาโดนลิฟต์ประตูอะแม่งแบบเหมือนโมเมนตัมมันไม่อยู่กับกูแล้วอะ แบบเหมือน
ฝ่อแล้วอ่ะ
กูไม่กล้าตอบอะไรเลยอะเหมือนแบบจะตอบแม่งก็แบบเฮียดูผิดแน่เลยว่ะคือแบบโมเมนตัมแม่ง
ไอ้เหี้ย
ช็อต
ไปแล้วอะ
โอเคครับผมแล้วก็จบลงไปแล้วนะสำหรับการแข่งขันทายชื่อหนังกันนะครับผมนะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์
ทายชื่อหนัง
กูคนหนึ่งอะไม่ชอบ
<laughs> แล้วไปเล่นกันเยอะๆนะฮะ
ครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ EP นี้
ครับผ ม
หรือถ้าอยากเห็นเราแบบเล่นเกมอะไรแบบนี้แต่เป็นหมวดหมู่อื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออน่าเล่นน่าเล่นในหมวดหมู่อื่นเหมือนกัน
ก็ได้นะ พิมพ์มา ได้ครับ
ได้ครับผม
ในกล่องคอมเมนต์
ครับผม
นะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้เราจะปิดท้ายไปด้วย คิวดูหนัง ผี
ซึ่งปกติคิวก็ไม่ได้ชอบดูหนังผีขนาดนั้นนะ
ผมก็ดูได้ครับแต่ว่าก็ต้องเอาเรื่องที่ดีๆหน่อยอ่ะผมดูเยอะเหมือนกัน
แย่แล้ว
เนี่ย
เทละดอกเลยไม่ได้สัตว์นะฮะเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงแล้ววันนี้ครับพวกเราครับ
ได้
Kacha Brothers ขอลาไปก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้แล้วเจอกันคลิปหน้า
บายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรื่องอะไรดีเรา
นะครับและนี่คืออุ้ยเหี้ย อยู่ดีทีวีก็ติด ครับตอนนี้ผมก็มาดูหนังคนเดียวแล้วครับตาม คำตามบทลงโทษนะฮะชื่อหนังเรื่อง The Grudge เรามาดูกันว่าจะหลอนแค่ไหน อ๋อ
เดี๋ยวผมนะ จะเดินออกไปทางหน้าต่างตรงนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวจะไปเคาะกระจกตรงที่คิวนั่งดูอยู่ เดี๋ยวไปดูปฏิกิริยาจะเป็นไงเดี๋ยวมาไป
อ๋อ shit โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ยมึงจำใส่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้โห เชี่ย โอ้ จบแล้ว เฮียโคตรเหนื่อยหนังอะไรวะเนี่ยไม่ให้อากาศการหายใจเลยหนังเรื่องนี้เจอกันครับ